ทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องหมายนะครับเรื่องหมายนี้มันมีประเด็นอยู่เรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องหมาย จับหมายค้นนะ มันมีข้อยกเว้น ในกรณีที่จับได้โดยไม่ต้องมีหมายจับหรือไม่ หรือว่าจะต้องมีหมายจับอย่างเดียวหรือค้นได้ หรือไม่ถ้าหากว่าไม่มีหมายค้น นะครับซึ่งในประเด็นดังกล่าวนี้ นะมันมีเคสตัวอย่างอยู่หนึ่งตัวอย่างก็คือ จำเลยทั้งสองเราสมมุติชื่อจำเลยทั้งสองว่าจำเลย A และ B A เป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ B เป็นคนนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ นะครับทั้งสองคนนั้นขับรถไปถึงไฟแดงนะครับแล้วร่วมกันกระชากกระเป๋าของผู้เสียหายนะครับในระหว่างที่ จอดอยู่ที่ไฟแดง และทั้งสองก็ได้ขับรถหนีไป นะครับข้อเท็จจริงมันหยุดอยู่ตรงนี้ แต่บังเอิญว่าในระหว่างนั้นนะครับมีนายตำรวจ ร้อยตำรวจเอกซีนี่แหละเขาอยู่บริเวณป้อม ที่คอยควบคุมสัญญาณไฟแดง นะครับเขาก็เดินมาที่เกิดเหตุ ผู้เสียหายก็เข้าไป แจ้งกับ ร้อยตำรวจเอกซีนะครับเล่าเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ และร้อยตำรวจเอกซีก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามไปทันทีนะครับตามไปทันที นะพอหลังจากได้รับแจ้ง เหตุเบื้องต้นจากผู้เสียหายนะครับ ร้อยตำรวจเอกซีนั้นตอนนี้เขามี หมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ นะครับ พอร้อยตำรวจเอกซีตามไป ถึง น้ำบ้านหลังหนึ่ง มันมีกำแพงอยู่ร้อยตำรวจเอกซีก็เห็นว่าเฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์เป็นคันเดียว กับคันที่ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่าเป็นรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ นะครับ เมื่อร้อยตำรวจเอกซีเห็นรถคันดังกล่าวก็เหลือบไปเห็นเอนะครับ คนร้ายคนที่หนึ่ง กำลังจะหลบหนีและวิ่งเข้าไปในบ้าน หลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกซีจึงตัดสินใจเข้าไปในบ้าน นะครับตอนนี้เขายังไม่มีหมายจับตอนนี้เขายังไม่มีหมายค้นอะไรเลยนะครับ เขาเข้าไป พอร้อยตำรวจเอกซีเข้าไปในบ้านนะครับ ก็สามารถจับกุมตัวเอ คนร้ายคนที่หนึ่งได้ ร้อยตำรวจเอกซีก็ถามไปถามมาเอ นะครับก็ยอมรับ เอยอมรับว่าเขากับเพื่อนได้กระชากกระเป๋าสะพายของผู้เสียหายจริง ทีนี้ครับร้อยตำรวจเอกซีต้องทำยังไงครับเมื่อจับได้แล้วเขาจึงทำบันทึกการจับกุมนะครับ และก็รีบนำตัวเอ ไปยังโรงพัก ไปยังสถานีตำรวจเพื่อส่งให้กับพนักงานสอบสวน นะครับ แต่ก่อนที่ จะถึงโรงพักนะครับร้อยตำรวจเอกซีเขาก็ได้พูดคุยกับเอว่าเฮ้ยเอ แล้วตกลงอีกคนหนึ่งคนที่ร่วมกันก่อเหตุตามที่ผู้เสียหายแจ้งนั้น เขาเป็นใครเขาอยู่ที่ไหน เอก็ได้บอกว่าเป็นบีเป็นเพื่อนของเขานั่นแหละซึ่งเช่าบ้านอยู่เป็นห้องแถว อยู่ ห่างออกไปอีกนิดหนึ่งเขาก็ได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ พอร้อยตำรวจเอกซีนำตัวเอไปส่งพนักงานสอบสวนที่โรงพักร้อยตำรวจเอกซีก็ขับรถออกจากโรงพัก แล้วก็ขับไปยังบ้านพักบ้านเช่า ที่เอบอก ปรากฏว่านะครับ พอตามไปพบที่บ้านเช่าเห็นไอ้บีนี่แหละคนร้ายคนที่สองยืนสูบบุหรี่จิบเบียร์กระป๋องอยู่นะครับอารมณ์สบายๆนะ ร้อยตำรวจเอกซีก็ไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นตำรวจหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าชุดมันก็บอกอยู่แล้วนะเขาก็เดินเข้าไปถามไอ้ตัวบีนี่แหละถามว่าเฮ้ยบี นี่มันมี เหตุการณ์วิ่งราวทรัพย์กันที่สี่แยกไฟแดงเนี่ยบีรู้เห็นเหตุการณ์ไหมรู้เรื่องไหม บีก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับบียอมรับว่า ผมเป็นหนึ่งในคนร้ายนะครับที่ไปกระชากกระเป๋าของนักศึกษาสาวซึ่งเป็นผู้เสียหาย ในคดีนี้ พอบียอมรับว่าตนเองนั่นแหละเป็นผู้กระทำความผิด และยังบอกกับร้อยตำรวจเอกซีว่าเดี๋ยวผมจะพา ไปเอากระเป๋าที่ ได้ซุกซ่อนไว้นะครับร้อยตำรวจเอกซีก็เดินตามบีไป จนเจอกระเป๋า นะพอเจอกระเป๋าเสร็จทำยังไงครับตำรวจต้อง ยึดกระเป๋าเป็นของกลางและ นะครับตำรวจทำอะไรต่อไปทำบันทึกการตรวจยึดครับ นะครับ และก็ต้องบันทึกคำให้การของบีไว้ด้วย หลังจากนั้นครับ ก็ไม่ได้จับนะครับวันนี้ร้อยตำรวจเอกซีไม่ได้จับตัวของบีคนร้ายคนที่สองไปดำเนินคดีแต่ประการใด หลังจากนั้น วันต่อมานะก็มีการยื่นขอหมายจับ B จากศาล นะครับ ร้อยตำรวจเอก C ได้หมายมาแล้วก็นำหมายดังกล่าวนั้นเข้าจับกุม B เพราะวันแรกเขาไม่ได้จับนะครับเข้าจับกุม B นำตัว B ส่งพนักงานสอบสวนทีนี้ B ถูกจับแล้วนะครับ B ไม่ได้ถูกจับวันเดียวกับ A ตรงนี้ก็สังเกตนะครับ B มาถูกจับหลังจากที่เขาพาร้อยตำรวจเอก C ไปไหนครับไป เอากระเป๋าที่ซ่อนไว้ นะครับวันนั้นเขายังไม่ได้โดนจับ พอหลังจากนั้นครับร้อยตำรวจเอก C นะครับได้หมายจับ B มาแล้วก็นำหมายจับนั้นแหละไปจับ B ส่งพนักงานสอบสวน นะครับทีนี้ พนักงานสอบสวนก็สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคน A โดนจับวันแรก B โดนจับวันที่สอง พนักงานสอบสวนสอบสวนเสร็จสิ้นกระบวนความแล้วมีความเห็นเสนออัยการเห็นว่าควรสั่งฟ้อง และอัยการก็เล่นด้วยนะครับก็เห็นด้วยกับ ความเห็นของพนักงานสอบสวนทุกอย่าง สั่งฟ้องไปในข้อหา ร่วมกันวิ่งราวทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา ประเด็นก็คือตอนนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราไล่โครงสร้างความรับผิด นะครับ ไล่โครงสร้างการดำเนินคดีอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 336 นะครับ เป็นความผิดที่ เรียกว่าเป็นอาญาแผ่นดินหรือเป็นความผิดที่ยอมความได้หรือเรียกว่าความผิดต่อส่วนตัวอันนี้เราแยกประเภทความผิด เราจะเห็นว่าความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เป็นอาญาแผ่นดินหมายความว่ายอมความไม่ได้ นะครับ ทีนี้ประเด็นของ เคสนี้มันอยู่ที่ ในชั้นพิจารณาคดีครับ มันเกิดขึ้นในชั้นพิจารณาคดี เมื่อพนักงานอัยการโจทก์นำตัวจำเลยทั้งสองไปฟ้องต่อศาลศาล เห็นว่าจำเลยอยู่ต่อหน้าศาลอ่านคำฟ้องอธิบายฟ้องถามเรื่องทนายความกับจำเลยทั้งสองแล้วนะครับ ถามคำให้การ จำเลยให้การกับศาลว่าเขาให้การเชิงต่อสู้ว่าการจับ นะจำเลยคนที่หนึ่งก่อนคือ A นะจำเลยคนที่หนึ่งคือ A ให้การว่า ร้อยตำรวจเอก C ไปจับเขาไม่มีหมายจับนะครับศาล วันที่เขาไปจับข้าพเจ้าเขาไม่มีหมายจับ แถมยังไม่ได้แจ้งกับข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าถูกจับแล้ว และไม่ได้แจ้งสิทธิ์ ว่าข้าพเจ้าถูกจับในคดีอาญาข้าพเจ้าจะมีสิทธิ์อะไรบ้าง ร้อยตำรวจเอกซีไม่ได้แจ้งอะไรสักอย่างหนึ่งสงสัยร้อยตำรวจเอกซีเนี่ย ไม่ได้เรียนกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามา กระบวนการไม่มีหมายค้น ไม่มีหมายจับ ไม่แจ้งว่าถูกจับและไม่แจ้งสิทธิ์กับเอคนที่โดนจับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเอบอกว่าทำให้การสอบสวนในคดีนี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้าการสอบสวนในคดีนี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อไหร่นะครับอัยการก็จะไม่มีอำนาจฟ้องทันทีตามความในมาตรา 120 ถูกต้องไหมครับห้ามอัยการฟ้องคดีอาญาถ้ายังไม่ได้มีการสอบสวน คำว่ายังไม่ได้มีการสอบสวนนั้นรวมถึงการสอบสวนที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วย นะถ้ามันเป็นไปตามข้อต่อสู้ของ A เนี่ยแสดงว่าการสอบสวนในคดีนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลต้องยกฟ้องครับเพราะว่าอัยการไม่มีอำนาจฟ้อง นะครับถ้าเราดูตามโครงร่างการไล่สายการดำเนินคดีอาญาที่เราดูกันมาก่อนหน้านี้นะครับในชั้นพิจารณาคดี แต่ประเด็นคำถามตรงนี้เขาถามว่าเฮ้ย ไอ้ที่ไอ้เอ คนร้ายคนที่หนึ่งมันต่อสู้ว่า ตำรวจไม่มีหมายค้นตำรวจไม่มีหมายจับ เข้าไปบ้านของเขาไปจับเขาไม่ชอบด้วยกฎหมายประการที่หนึ่ง ประการที่สองตำรวจที่จับเขาไม่ได้แจ้งว่าเขาถูกจับแล้ว และก็ไม่ได้แจ้งสิทธิ์ว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันส่งผลต่อการสอบสวนของพนักงานสอบสวน ทำให้การสอบสวนของพนักงานสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายส่งผลต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการตามความในมาตรา 120 หมายความว่าอัยการไม่มีอำนาจฟ้อง จริงหรือไม่ตามข้อต่อสู้ของจำเลยที่หนึ่งนะครับ จำเลยที่หนึ่งต่อสู้แบบนี้เราจะเห็นว่าข้อเท็จจริง ในขณะที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นนักศึกษาขับรถมอเตอร์ไซค์จอดรถติดไฟแดง รอสัญญาณไฟอยู่ที่ สี่แยกใกล้กับป้อมตำรวจ นะครับทันใดนั้นมีคนร้ายสองคนคือ A กับ B มาจอดรถเทียบเคียงข้างๆและคนซ้อนท้ายคือ B ได้กระชากเอากระเป๋า ของผู้เสียหายไปซึ่งเป็นกระเป๋าสะพายข้าง นะครับ ในกรณีดังกล่าวนั้นแน่นอนครับเป็นการลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 336 ร่วมกัน2คนเป็นตัวการร่วมตามความในมาตรา เพราะฉะนั้นคนร้ายทั้งสองคือ A กับ B จึงกระทำความผิดฐานร่วมกันวิ่งราวทรัพย์นะครับเอาโอเคเราแยกได้แล้วว่ามันเป็นมูลฐานความผิดประเภทความผิดอาญาแผ่นดินพนักงานสอบสวนสามารถสอบสวนได้ไม่ต้องรอให้มีการร้องทุกข์ตามความในมาตรา 121 วรรคที่ 2 นะครับแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นมันอยู่ที่ว่า พอเหตุการณ์ ที่ A กับ B กระชากกระเป๋าสะพายของผู้เสียหายไปและขับรถหนีไปทันใดนั้นตำรวจเขาก็เห็นท่าทางนะครับต้องสงสัยของผู้เสียหายว่าเฮ้ยเลิกลักเลิกลักอยู่ร้อยตำรวจเอกซีก็รีบวิ่งเข้ามาหาผู้เสียหายว่ามันเกิดอะไรขึ้นผู้เสียหายก็อธิบายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะก็เหมือนกับการแจ้งเหตุ นะครับพร้อมกับแจ้งว่าเขาจำทะเบียนรถได้นะทะเบียนรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเขาจำได้ หลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกซีนะครับรถจักรยานยนต์ของตำรวจจอดอยู่ที่ป้อมห่างออกไปประมาณสัก20 เมตรเขาก็วิ่งไปเอารถจักรยานยนต์แล้วขับตามคนร้ายไป นะครับตามไปตามมานะครับก็ไปเจอรถคันดังกล่าวนั้นจอดอยู่ในบ้านหลังหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน นะครับและ ในขณะเดียวกันก็เห็นไอ้ตัวเอนี่แหละ ผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะ หลบหนีเหมือนกับลุกลี้ลุกลนนะครับแต่วิ่งเข้าไปในบ้านร้อยตำรวจเอกซีจึงตัดสินใจ นะครับเข้าไปในบ้านโดยการถือวิสาสะนะครับเข้าไปและดำเนินการจับกุม A ได้ ในประเด็นของ A มันจบตรงนี้ครับ ประเด็นของ A มันจบตรงนี้นะครับ พอถูกจับเสร็จ A พูดอะไรกับตำรวจบ้าง A บอกว่าเขายอมรับว่าเขากับเพื่อนนะครับกระทำความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์กระชากกระเป๋าสะพาย ของนักศึกษาผู้เสียหายจริงนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ทำพนักงานสอบไม่ใช่พนักงานสอบสวนตำรวจคนที่จับกุมนะครับร้อยตำรวจเอกซีทำอะไรครับบันทึกรายการจับกุม นะครับแล้วก็นำตัวของคนร้ายคนที่หนึ่งคือ A นั้นไปส่งพนักงานสอบสวนที่โรงพักกระบวนการของ A มันหยุดอยู่ตรงนี้ หยุดอยู่ตรงนี้ครับ A ต่อสู้ว่าอะไร A ต่อสู้ว่าเฮ้ยไม่มีหมายค้นนะเว้ยไม่มีหมายจับนะเว้ยไม่แจ้งสิทธิ์นะเว้ยไม่แจ้งสิทธิ์ไม่แจ้งว่าถูกจับนะเว้ย ตามบัญญัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แบบนี้การสอบสวนที่มันเกิดขึ้นของพนักงานสอบสวนมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะมันส่งผลต่ออะไรมันส่งผลต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการ หรือไม่ ข้อต่อสู้ดังกล่าวนั้นฟังขึ้นหรือไม่ถ้าข้อสอบมันถามมันจะถามประมาณนี้แหละดังนี้ให้ท่านวินิจฉัยว่าข้อต่อสู้ของ A รับฟังได้หรือไม่ข้อต่อสู้ของ A ฟังขึ้นหรือไม่ หรือก็อาจจะถามว่ากระบวนการดำเนินคดีกับ A ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพราะเหตุใดนะข้อสอบแล้วแต่มันจะถามในลักษณะไหนที่นี่ครับ เอมาต่อสู้แบบนี้ เราจะเห็นว่าหลังจากที่ผู้เสียหายนะครับเจอเหตุการณ์เข้าตำรวจก็เข้ามาทันทีผู้เสียหายก็แจ้งกับตำรวจทันทีพร้อมกับบอกหมายเลขทะเบียนรถไปด้วย นะครับพอแจ้งไปนะครับก็พนักงานตำรวจก็ตามไปเจอรถที่บ้านหลังหนึ่งและก็ยังเจอเอจำเลยคนที่หนึ่งเนี่ยกำลังจะหลบหนีแล้วก็รีบมุดรีบไม่ใช่รีบมุดรีบมุดมันไม่ใช่คนนะครับมันเป็นสุนัขรีบเข้าไปในบ้านพอเข้าไปในบ้านร้อยตำรวจเอกซีก็เห็นท่าไม่ดีก็เข้าไปในบ้านนะครับแล้วก็จับกุมเราจะเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่ผู้เสียหายแจ้งกับตำรวจร้อยตำรวจเอกซีขับรถตามไปไปเจอรถจักรยานยนต์เป้าหมายแล้วไปเจอคนกำลังหลบหนีเหตุการณ์ดังกล่าวเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันใกล้ชิด เป็นเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องนะครับเป็นการพบบุคคลซึ่งแทบจะทันทีทันใดหลังจากมีการกระทำความผิดนะครับโดยบุคคลดังกล่าวนั้นมีสิ่งของคืออะไรครับคือรถคันที่ใช้ก่อเหตุรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุ บุคคลดังกล่าวมีสิ่งของคือรถยนต์รถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุนะครับ ที่ใช้ในการวิ่งราวทรัพย์นะความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ตามความในมาตรา336เป็นความผิดที่บัญญัติไว้ที่ไหนครับท้ายบัญชี ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเราจะเห็นว่าเป็นเหตุตำรวจตามไปเจอคนร้ายไปเจอรถเป็นเหตุการณ์ใกล้ชิดเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเป็นการพบบุคคลแทบจะทันทีทันใดหลังจากเขากระทำความผิด พร้อมกับบุคคลดังกล่าวนั้นมีสิ่งของที่ใช้ในการกระทำความผิดคือรถจักรยานยนต์คันที่ผู้เสียหายแจ้งนะครับ การจับกุมจับได้หรือไม่เราจะเห็นว่ามันเป็นความผิดซึ่งหน้าตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 80 นะครับ ซึ่งตำรวจสามารถจับได้ตามที่วิอาญา บัญญัติไว้ในมาตรา 78 วงเล็บ 1 หรือว่าอนุ 1 นะ ร้อยตำรวจเอกซีสามารถค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นสามารถจับได้โดยไม่ต้องมีหมายจับเพราะถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นตามมาตรา 92 อนุ 3 เพราะฉะนั้นข้อต่อสู้ของเอที่บอกว่าการที่ร้อยตำรวจเอกซีจับเขาโดยไม่มีหมายจับเข้าไปในบ้านของเขาโดยไม่มีหมายค้นนะครับไม่แจ้งว่าเขาถูกจับแถมยังไม่แจ้งว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้าง ทุกข้อต่อสู้ ทำให้การสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมาย ฟังไม่ขึ้นครับ เพราะการจับดังกล่าวเป็นการจับในเหตุการณ์ที่มันใกล้ชิดต่อเนื่อง เป็นการพบบุคคล ทันทีทันใดหลังจากเกิดเหตุมีสิ่งของที่เขาใช้ในการกระทำความผิดจับได้ตามความในมาตรา 80 นะครับ จับได้โดยไม่ต้องมีหมายจับเพราะเป็นความผิดซึ่งหน้าตามความในมาตรา 80 จับได้โดยไม่ต้องมีหมายจับตามความในมาตรา 78 อนุ 1นะการค้นก็ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 92 อนุ 3 ข้อต่อสู้ของ A ฟังไม่ขึ้น ที่บอกว่าจะทำให้การสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นมันคนละเรื่อง การจับการค้นนะครับมันอยู่อีก ตะกร้าหนึ่งมันอยู่ในกล่องหนึ่ง การสอบสวนมันแยกออกมาอีกกล่องหนึ่งเพราะฉะนั้นการจับจะชอบหรือไม่ชอบการค้นจะชอบหรือไม่ชอบมันจะไม่ส่งผลไปยังการสอบสวนซึ่งมันอยู่คนละกล่องมันอาศัยกันอยู่คนละกล่องต่อให้ไม่มีหมายจับการจับไม่ชอบการค้นไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ส่งผลต่อการสอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นข้อต่อสู้ของ A ที่บอกว่าไม่มีหมายค้นไม่มีหมายจับจึงจับไม่ชอบค้นไม่ชอบไม่แจ้งว่าเขาถูกจับไม่แจ้งสิทธิ์ก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายส่งผลให้การสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายส่งผลให้อำนาจฟ้องของพนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องตามความในมาตรา 120 นั้นข้อต่อสู้ดังกล่าวฟังไม่ขึ้น โดยเหตุผลดังกล่าวที่อธิบายไป ทีนี้ถามว่าเอาโอเคข้อต่อสู้ของ A ฟังไม่ขึ้นในกรณี B บ้าง คนร้ายคนที่สอง เราจะเห็นว่าคนร้ายคนที่สองนั้นร้อยตำรวจเอกซีเขาตามไปที่บ้านเช่า เพราะคำบอกของคนร้ายคนที่หนึ่งคือ A ร้อยตำรวจเอกซีไม่ได้ตามไปจับ B นะครับ เขาตามไปแล้วเจอ B สูบบุหรี่อยู่ยืนหลั่นล้าอยู่อารมณ์ดีเขาก็เข้าไปถามว่าเฮ้ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่แยกไฟแดงรู้เห็นอะไรบ้าง ตัว B เขาก็ยอมรับสารภาพด้วยความสมัครใจว่าตัวกับผมเองแหละที่ร่วมกับเพื่อนกระทำความผิดดังกล่าว แถมยังแสดงน้ำใจ ด้วยมิตรไมตรีพาตำรวจไปหาไปเอากระเป๋าที่เขาซ่อนไว้ การที่กระทำดังกล่าวพฤติกรรมดังกล่าวของบีคนร้ายคนที่สองถือว่าเป็นพฤติการที่กระทำไปโดยความสมัครใจของเขาเอง เขาสมัครใจครับ นะ ทีนี้พอได้ของกลางแล้วนะร้อยตำรวจเอกซีก็ทำบันทึกการตรวจยึดของกลางคือกระเป๋าสะพายของผู้เสียหายพร้อมกับบันทึกคำให้การที่บีพูดมาทั้งหมดเขาบันทึกไว้ นะครับประเด็นก็คือการทำบันทึกการตรวจยึดของกลางการทำบันทึกคำให้การของบีมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะครับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ด้วยเหตุผลเพราะว่า ร้อยตำรวจเอกซีก็ไม่ได้แจ้งนะว่าบีถูกจับ ไม่ได้แจ้งนะว่าบีมีสิทธิ์อะไรบ้าง นะครับฟังขึ้นหรือไม่ข้อต่อสู้ของเขาแบบนี้มันจะส่งผลต่อการสอบสวนไหม เราจะเห็นว่าครับ ไอการที่ร้อยตำรวจเอกซีนะครับไปถามบีในตอนแรกในวันเกิดเหตุหลังจากเอาเอไปส่งที่โรงพักแล้วนั้น นะครับ บีเขาตอบด้วยความสมัครใจว่าเขาเองแหละ ร่วมกระทำความผิดกับเอ เขาสมัครใจพาตำรวจนะครับไปเอากระเป๋าของกลาง นะ ในกรณีดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นว่า เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ก่อนที่ร้อยตำรวจเอกซีจะจับกุมบีเพราะอะไรครับเพราะการจับกุมบีไม่ได้จับวันนั้นร้อยตำรวจเอกซีนะครับเขาไปขอหมายศาล ได้หมายศาลมาแล้วในวันรุ่งขึ้น ร้อยตำรวจเอกซีจึงนำหมายจับไปจับตัวบีในอีกวันหนึ่งก็คือวันรุ่งขึ้นส่งพนักงานสอบสวน แต่เหตุการณ์ที่ไปถามอะไรต่างๆทำบันทึกการตรวจยึดของกลางทำบันทึกคำให้การบีนั้นมันล้วนแล้วแต่เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนที่บีจะถูกจับนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อบียังไม่ถูกจับกุม ถามว่าตำรวจคนที่จับกุมเขาจะต้องแจ้งว่าถูกจับไหม ก็ยังไม่ถูกจับแล้วก็จะแจ้งทำลูกแมวอะไรถูกไหม ก็แสดงว่าตำรวจผู้จับกุมไม่ต้องแจ้งบีว่าบีถูกจับแล้วนะเพราะก็ยังไม่จับในวันแรกนะครับ ก็ไม่ต้องแจ้งสิทธิ์ด้วยว่าเขาถูกจับแล้วนะครับ ตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาบันทึกไว้ใน บัญญัติไว้ในมาตรา 84 วรรคที่ 4 หรือว่าวรรคท้าย นะครับเพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้น การทำบันทึกการตรวจยึดของกลาง การทำบันทึกคำให้การของร้อยตำรวจเอกซีนั้น ชอบด้วยกฎหมายไม่ส่งผลต่อการสอบสวนในคดีนี้การสอบสวนคดีนี้ยังชอบด้วยกฎหมาย อำนาจฟ้องของพนักงานอัยการอัยการยังคงมีอำนาจฟ้อง นะครับตามความในมาตรา 120 เห็นไหมครับสรุปก็คือข้อต่อสู้ของบีฟังไม่ขึ้น วันแรกตำรวจไปที่บ้านเช่า พูดคุยกันเขายอมรับเองด้วยความสมัครใจว่าเขาคือหนึ่งในผู้กระทำความผิด เขาพาตำรวจไปเอากระเป๋าซึ่งเป็นของกลางที่เขาซ่อนไว้ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากความสมัครใจของเขา หลังจากนั้นตำรวจผู้จับกุมก็ทำบันทึกการตรวจยึดของกลาง 1 2 เขาทำบันทึกคำให้การที่บีให้การอะไรไว้บ้างเขาทำบันทึกไว้ นะครับ หลังจากนั้นก็ตำรวจก็ไม่ได้จับเพราะฉะนั้นตำรวจยังไม่ได้จับเขา ก็ไม่ต้องแจ้งว่าถูกจับก็ไม่ต้องแจ้งสิทธิ์ว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้าง การจับมันเกิดขึ้นวันรุ่งขึ้นตามหมายจับครับ ข้อต่อสู้ของ A ข้อต่อสู้ของ B ใน ตัวอย่างจึงฟังไม่ขึ้นทั้งสองข้อต่อสู้นะครับ สวัสดีครับ